สวัสดีนะครับวันนี้นะครับผมเองก็จะมาทำการ อ่าอัปเกรดตัวละครใหม่กันนะครับผมก็คือวันนี้จะมี ตัวละครตัวคามิคาเซเทนนินนะครับผมมาให้เราจับจองกันได้แล้วนะครับ คือราคาจะอยู่ประมาณที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับโดยการซื้อตรงนี้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีอ่า มีไอเทมมาใหม่นะครับผมคือเป็นไอเทมอ่าเรียกว่า Remote ดี พี เอส Ninja Red Equipment Pack นะผมซึ่งอันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ก็ซื้อไปแล้วอันหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการทดลองให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่ามันควรซื้อดีไหมมีประโยชน์อย่างไรนะครับผมแล้วก็มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะราคาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผม ก็วันนี้ก็เติมไปจุกๆไปนะครับผม โอเคครับก็ <coughs> เดี๋ยวมาดู skill กันนะครับว่าตัว skill ของตัวคามิคาเซเทนนินนะครับ มีอะไรกันบ้างแล้วก็มีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะครับ skill แรกนะครับก็จะเป็นอ่าเป็น skill อ่า อะไรนะครับผมอ่ากระสุนวงจักรนะครับผมโดยการอ่าถือมือเดียวแล้วก็เหมือนมันจะไปโผล่ด้านหลัง อีกฝ่ายหนึ่งก็คือมันจะสามารถที่จะล้วงตัวข้างหลังได้นะครับผม ทำการ damage หกร้อยสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทำการเผาไหม้เป้าหมายนะครับเป็นเวลาสามวินาทีนะครับผม โอเคครับ ส่วน skill ถัดมาก็จะเป็นอ่า Double Visual จุดสุนะครับผมก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะครับเป็น skill passive นะครับผม คือมีคือว่า มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถที่จะ Copy วิชาของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับแล้วก็เพิ่ม อัตราการหลบหลีก แบบเพิ่มขึ้นแปดร้อยหน่วยนะครับผมนะเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผม ส่วนอันที่สาม Fade View อันนี้น่าจะเป็นประมาณแบบเมื่อรับ damage ใช่ไหมครับผมเมื่อถึง <coughs> เมื่อใกล้ตายใช่ไหมครับ เมื่อใกล้ตายแล้วเนี่ยจะทำการรีเลือดฟื้นฟูเลือดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในระยะเวลา เก้า วินาทีนะครับผมหรือว่า แปด วินาทีประมาณนี้ครับ ส่วน skill ultimate นะครับผม ซูซานโอ Lightning เจสุนะครับผมคือเป็นวิชานี้คือเป็นการเฟี้ยงดาวกระจายนะครับผม สิบสอง อันโดยแล้วก็เปลี่ยนร่างโคลนเป็น ซูซานโอนะครับผม อ่าเป็นสุ่ม ตัวสุ่มเป้าหมายนะครับผมแล้วก็สร้าง damage หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็น skill แรกนะครับผม ก็ <coughs> จะเป็นการ warp เข้าไปข้างหลังนะครับผมแล้วก็ ใช้กระสุนกงจักรนะครับผมกระสุนวงจักรแล้วก็ทำการเผาไหม้ อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ damage ก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ <laughs> อ่า โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ถัดมานะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นการ ลอกเลียนแบบวิชา หรือว่าการเลียนแบบ skill ของฝั่งตรงข้ามนะครับผม อัตราก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้โกงมากจนเกินไปนะครับ คือให้ไม่มี คืออาจจะไม่เหมือนกับคาคาชิ ซะทีเดียว แต่ก็จะให้เกิดความสมดุล ของตัวนี้นะครับผม ทำ damage ลดตัวข้างหลังได้ ก๊อปปี้วิชาได้ นะครับ รีเลือดได้ ครับผม ส่วน ulti ก็เป็นการ อ่า <coughs> เป็นการ damage ใส่ศัตรูนะครับผม หลายตัวเป็น อ่า เป็น ulti กลุ่มนะครับ ส่วนอันนี้คือเป็น skill อันที่สามนะครับผม เมื่อเลือดคือเกือบตายแล้วนะครับ ก็จะทำการรีเลือดนะครับผม ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า โอเค อ่า ขี้เกียจครับ ขอกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผม ส่วน skill ถัดมาคือ skill ultimate นะครับผม <coughs> แล้วก็ตัวคามิกาเสะเทนชินนะครับ เอ้ย เทนนินนะครับผม ก็จะเป็นตัวตีระยะไกลนะครับผม อ่า นี่คือ อ่า ultimate นะครับผม ของตัวนี้นะครับ คือการสร้าง อ่า เป็นสร้างร่างเงานะครับผม ซูซานโอนะครับ แล้วก็เฟี้ยงดาวกระจายไปนะครับ damage ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูค่าพื้นฐานของตัวนี้กันก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับมันจะไม่มีธาตุนะครับผม มันจะไม่เหมือนตัวละครอื่นนะครับ อ่า อยู่ไหนวะ อืม <coughs> อ๋อ นี่ไง มันจะเป็นตัวนี้นะครับผม เป็น Remote World Ninja นะครับผม มันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนอุปกรณ์การใส่ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ คือสามารถที่จะใส่ตัวไหนก็ได้นะครับผม ออนทัดไหนก็ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของตัวนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาถึง อ่า Remote กันนะครับผม อ่า คือผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันจะเชื่อมกับตัวละครหลักของเรา คือเราอาจจะต้องเลือกตัวละครสูงสุดของเราว่าเราอยากจะให้ อ่า เชื่อมกับตัวนี้ยังไงนะครับ แล้วก็ เราจะได้ค่า หรือว่า ได้เลเวลตาม นั้นนะครับผม อืม Remote ดี พี เอส งั้นเดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยนะครับผม โอเค นี่นะครับ Use and select to get one type of red remote ดี พี เอส Ninja Equipment Set Pack โอเค อ๋อ ก็คือ อ๋อ คือให้อันนี้มาเลย คือให้อุปกรณ์ใส่เป็นอันสีแดง ผมไม่แน่ใจว่าวิธีการอัปเกรดอันนั้นคือมันต้องใช้อะไรหรือเปล่า โอเคครับ อืม ถ้าจะอัปเกรดตัวนี้มัน คือต้องอัพตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะ เอ่อ งั้นผมเอา ผมขอ รีตัวใหม่ละกัน อืม ต้องลองสักตัวหนึ่งดูก่อนนะครับผม คารินเหรอ คาริน ขอเปลี่ยนตัวนี้ละกัน โอเค อยากรู้ว่าตอนที่มันอัปเกรดนี้คือ มันจะอัพได้เรื่อยๆเลยเหรอ โดยแบบไม่มีแบบว่าไม่ต้องสะ คือไม่ต้องหลอมอะครับผม อืม เพราะว่าตัวหลอมใช่ไหมครับ มันไม่ขึ้นตัวละครคามิคาเซเทนนินนะครับ ไม่ขึ้นตัวเทนนินเลย เลยค่อนข้างที่จะสงสัยตรงจุดนี้ครับ อืม Remote Visitor อืม เดี๋ยวมันเป็นแค่นี้จริงๆเหรอ อันนี้คือ เป็นอุปกรณ์สงสัย เอ่อ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับผมว่ามันต้องทำอะไรยังไงนะครับ อืม ในส่วนระบบใหม่นะครับที่เข้ามาคือ Remote Visitor นะครับ ก็จะอยู่ในหน้านี้นะจะจะอยู่ในหน้านี้นะครับ กดเข้าไปที่คำว่า Ninja นะครับผม แล้วก็ด้านล่างขวามือนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นคือ Remote Visitor นะครับ คือเมื่อมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผม มันจะ อ่าเป็นให้เลือกธาตุที่เป็นเป็น รีโมทนะครับผม ก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวาคือเลือกตัวละครที่เราจะให้เป็นเชื่อมโยงกันนะครับผม ผมขอลองดูก่อนนะครับ โอเค อ่า <coughs> เงื่อนไข Connection would not cause select ninja เชื่อมต่อแล้วจะไม่สามารถที่จะเลือก ninja นั้น When connection set the two connection ninja จะไม่สามารถ คือตัวละครนั้นจะไม่สามารถที่จะเข้าในทีมเดียวกันได้ โอเค แสดงว่าเราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม เออไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม <laughs> ถ้าผมจะเลือก เลือกตัว ซาสึเกะละกัน แท็กกันได้อยู่ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ ผมน่าจะไม่ได้ใช้ซาสึเกะแล้ว โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม พลังเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม Max Level หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย เอช พี ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ รู้สึกว่าเปลืองเงินมาก <laughs> โอเค อันนี้นะครับผมเองก็พยายาม อ่า เรียกว่าขอปั้นไม่ ไม่สุดละกันครับ ขอเอาเป็นประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ อ่า โอเค โอเคครับผมก็จะประมาณแบบนี้เลยนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสามารถที่จะ หาแบบว่าเราจะอัพอะไรเพิ่มขึ้นมันได้อีกไหมครับ อืม จะอัปเกรด อืม โอเค เรามาสุ่มอันนี้กันครับผม ได้ไหม อ๋อ เพชรไม่พอ ได้อัน อันเดียว โอเค เราจะมาหาของใส่ให้กับตัวนี้กันนะครับ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ก็ใส่ไปก่อนแล้วกันครับ อันนี้ อืม ถ้าเป็น ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครที่เหมือนกันเนี่ย มันก็จะได้ค่าเพิ่มขึ้นตามข้างล่างนะครับผม อันนี้เนี่ย ถ้าเป็นของตัวนี้ใช่ไหมครับ เอ่อ มันจะเป็น มันจะเป็นอันไหนนะ มันจะเป็นอันนี้ครับ นี่ Bond Effect เมื่อใส่กับสวม อ่า เมื่อสวมตัวละครอันนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะมี Attack เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ เอช พี เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะต้องไปอีกนะครับผม <laughs> แล้วก็จะค่อนข้างจุกมากเลย นะครับ โอ้ สุดยอด อืม อันนี้ผมขอเอานารูโตะไปก่อนละกัน จะ อัพต่อครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าเงื่อนไขตรงนั้นเนี่ยที่เราเชื่อมตัว เอ่อ เชื่อม เชื่อมต่อตัวละครกันนะครับ มันสามารถที่จะ อ่า ใส่ได้อยู่ไหมครับ คือสามารถใส่ซ้ำได้ไหมครับ โอเค โอเค โอเคนะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่า <coughs> เราเนี่ยได้เชื่อมต่อตัวละครหรือว่า Remote Connect กันแล้วใช่ไหมครับ เราจะไม่สามารถที่จะใส่ตัวละครนั้นซ้ำมาได้นะครับผม ยกเว้นเราจะต้องยกเลิกมันไปนะครับ ก็จะประมาณแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ต้องคิดดีๆก่อนนะครับว่าเราจะเอามาตัว ว่าเราจะเอามาแทนตัวไหนนะครับ อืม แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำการ รีวิวให้ดูก่อนนะครับว่า เมื่อเราปั้นประมาณแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะ damage ประมาณไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนกันนะครับ โอเค ก็ <coughs> เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ระดับกันนะครับผม อ๋อ มันมี stack ด้วย หรือว่ามันเป็นที่ผมใส่ skill ติดติดตัวมา ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ผมจะทำช้าๆให้ดูก่อนนะกันนะครับ โอเค อีกคนหนึ่ง อ่า ของเราก็ไปโผล่ฝั่งด้านหลังนะครับผม โอเค รีเลือดแล้วนะครับ นี่ก็กำลังใช้ skill กระสุนวงจักรนะครับผม ใส่เข้าไปแล้วก็เกิดการเผาเผาไหม้นะครับ แล้วก็ใช้ ulti ต่อไปนะครับผม โอเค ของเราคือไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าเรา อีกฝั่งหนึ่งก็สามตัวเป็นตัวแท้งเลยนะครับ โอเค เรามาไปข้างหลังนะครับ ผมใช้ skill กระสุนวงจักรนะครับ ตอนนี้เราเลือดก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม โอเคครับ มองไม่เห็นอะไรเลย กระจุกอยู่ตรงจุดเดียว อันนี้ผมลอง อ่า หนึ่ง วี เอส หก นะครับ โอ้โห ก็จะประมาณนี้นะครับผม มี damage มีการรีเลือด แล้วก็มีการเผาไหม้นะครับผม สามารถว่าไปข้างหลังเพื่อล้วงตัวข้างหลังได้นะครับ ก็จะประมาณแบบนี้เลยนะครับผม โอ้โห สุดท้ายเราไม่รอดนะครับ อืม ต้องมีตัวค้ำเอาไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับ แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมเองก็จะทำการอัพตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับผม เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้กัน เอ่อ สวป จะเป็นของ Space Kunai ทีนี้เนี่ย เอ่อ ผมขอลองดูก่อนนะครับผม อ่า โอเค ถ้าเราใส่แดงตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็นแบบธรรมดาเนาะ มันก็จะเพิ่มขึ้น ตรงช่วง Attack ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เพราะว่าเงื่อนไขตรงช่วงบอลนะครับผม เอฟเฟกต์เราถึงจะไม่ได้ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ต่อเมื่อตัวละครมันเป็นแบบที่เขาต้องการนะครับผม แล้วก็ผมลองสลับมาของตัวนี้เลยนะครับ นี่ ของตัว Space Kunai นะครับผม ก็คือจะเป็นอาวุธติดตัวของตัว Namikaze Tennin นะครับ ทีนี้เนี่ย Attack พลังโจมตีกับเลือดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม Attack ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็น full build นะครับผม ของตัวละครนี้นะครับ สำหรับผมณตอนนี้นะครับผม ถือว่าเป็นตัวละครที่ damage แรงที่สุดในทีมผมแล้วนะครับ โอเคครับผม ส่วนตรงอันนี้นะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้ใส่ครบเลยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะใส่ตัวไหนดี ผมใส่อันนี้ก็จะประมาณที่เขาแนะนำมานะครับผม ตัวนี้มีฟื้นฟูเลือดด้วย ก็คิดเอาไว้ว่า อยากหาตัวที่มันสามารถ ฟื้นฟูให้เราได้ด้วยครับ อืม อันนี้เพิ่มพลังป้องกัน deal damage โอเค โอเค อันนี้เราก็ใส่เพื่อมันรีเลือดไปนะครับผม อีกอันนึง ผมอยากจะใส่เพื่ออยากใส่อัตราการหลบหลีกเพิ่มขึ้นมากๆเลย อืม Basic Attack โอเค อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือเมื่อ อันนี้คือ คือมันก็จะปาหมอกไปนะครับผม แล้วก็จะทำถ้า เอช พี นั้นต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้เรา อ่า หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผม ในระยะเวลา แปด วินาทีนะครับ ก็โอเค ก็จัดไปเลยนะครับผม เราจะเพิ่มอันไหนดีว่า เพิ่มอัตราการหลบหลีก อันนี้ยังไม่ได้ โอเค ตอนนี้พลังก็ เป็น อุ้ย ก็เป็น เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน นะครับผม ก็จะประมาณแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ผมเองก็จะมาลองแบทตัวละครใหม่กันนะครับผม โอเคครับ เราจะมาลองกับหัวหน้าคิวเรากันนะครับ โอเค เราจะหาตัวฮิวให้คนหนึ่งนะครับผม เป็นซากุระละกันนะครับ โอเค ตอนนี้ครับซากุระก็นำหน้านะครับ ก็แทงมาให้อยู่นะครับผม แล้วก็เลเลือดไปนะครับ โอเคซากุระใช้ skill heal แล้วนะครับผม ส่วนเทนนิสเราก็ไปลวงตัวด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้ ulti ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม เทนนิสเราก็ทำการรีเลือดอยู่นะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณแบบนี้เลยนะครับ damage ประมาณแบบนี้เลยก็ไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยคุ้มค่าที่ปั้นหรือเปล่านะครับ โอเค มาลองกันอีกคนหนึ่ง โอเคครับ มันติดไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่าตัวนี้เนี่ย มันดียังไง damage มันใช้ได้ไหม ควรปั้นหรือไม่ปั้นดีก็แล้วแต่ ทุกคนที่รับชมนะครับผม ยังไงก็หากชอบก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ